ชะพลูดึงจากน้ำขายไปแต่รากหน้าตาแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดึงให้ดู ถ้าแม่ใส่กระถางเนาะก็จะประมาณ สี่ถึงห้าก้านด้วยกัน แต่ว่าถ้าขายเป็นก้านเนาะแม่จะทำก้านละห้าปอนด์เนาะก็คือก้านหนึ่งนี่เลยแม่ก็จะแตกไปเนาะแล้วก็พยายามไปที่ประมาณสอง สองต้นสองก้าน คือเขาแตกมาแบบนี้ เวลาเพื่อนๆเอาไปปลูกก็คือยังไงก็รอดแน่ๆเนาะเพราะว่ารากของเขาก็คือจะเยอะแบบนี้กว่ารากชะพลูจะมาแบบนี้คือใช้เวลานะเพื่อนชะพลูฝั่งอังกฤษเป็นอะไรที่ปลูกยากนิดหนึ่งรากก็จะมาช้าจะไม่เหมือนประเทศอื่นไม่ว่าจะญี่ปุ่นหรืออเมริกาเขาจะปลูกง่ายกว่านะอ่าเวลาแม่ส่งเนาะนี่บางต้นบางก้านที่แม่ทำห้าปอนด์ก็คือจะไปประมาณแบบนี้เนาะก็คือให้ลูกค้าได้มีสองก้านแล้วก็มีรากไปแบบนี้อ่ะดึงให้ดูเลย <laughs> อันนี้เนาะแม่ก็จะเอาพวกดินเผามวลเบาออกให้หมดจากนั้นก็คือจะใช้ทิชชู่ซับน้ำแล้วก็ห่อด้วยฟอยล์อีกทีหนึ่ง ชะพลูขายไปแต่รากเห็นไหมรากแข็งแรงมากๆกว่าจะได้รากแบบนี้คือใช้เวลานานมากนะขอบอกแล้วก็ได้ไปแล้วส่วนใหญ่จะรอดเพราะว่ารากเขาค่อนข้างแข็งแรงแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่อยู่ในกระถาง